สวัสดีครับคุณผู้ชมและตอนนี้เนี่ยแม็กกำลังเตรียมตัวที่จะออกกำลังกายแล้วก็กำลังจะเตรียมตัววิ่งเลยครับช่วงนี้เนี่ยต้องดูแลสุขภาพของตัวเองกันหน่อยนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิด แล้วก็โรคระบาดเนี่ยก็เห็นได้เลยว่ากำลังรุนแรงมากนะครับผมการดูแลตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวแม็กจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเริ่มต้นในการ Dynamic Stretching หรือว่า Warm Up กันก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงหัวไหล่นะครับช่วงเอวหรือว่าจะช่วง ขานะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเริ่มต้นกันก่อนครับและจำได้ไหมว่าโค้ชต่ายเนี่ยเคยให้เทคนิคแล้วก็ทริคดีๆกันกับผู้ชมกันไปแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ย ไปชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับโค้ชต่ายครับผมวันนี้ครับผมตอนนี้เราอยู่กับโค้ชต่ายแล้วนะครับโค้ชบุญถึงศรีสังนะครับผมพี่ต่ายครับวันนี้เนี่ยแม็กอยากจะมีเรื่องมาถามอีกแล้วครับเกี่ยวกับการ warm up เพราะว่าแม็กได้ยินมาเวลาเราจะวิ่งหรือเราจะเริ่มออกกำลังกายเนี่ยเราต้องมีการ warm up ก่อนและอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรครับโค้ชต่าย
ก็เวลาที่เราจะมาออกกำลังกายนะครับ
ครับ
คือขั้นตอนของการ warm up ก็คือเป็นขั้นตอนแรกที่เราจะเตรียมร่างกาย ก็คือเหมือนที่เรากำลังจะส่งสัญญาณว่าเราจะออกกำลังกายนะ เราจะวิ่งนะ เราจะแข่งขันนะ
ก็คือเหมือนการอบอุ่นร่างกายเตรียมความพร้อมก่อนแล้วถ้าเราไม่ทำมันจะเป็นอะไรไหมครับมัน
ก็ถ้าเราไม่เตรียมเรื่องของ heart rate ของร่างกายให้พร้อม หรือว่ากล้ามเนื้อในอุณหภูมิที่เหมาะสมในการที่เราจะวิ่งหรือออกกำลังกาย ก็อาจจะเกิดปัญหาของการบาดเจ็บตามมาได้ครับ หรืออาจจะเกิดเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ด้วยครับผมครับ
ครับผม แล้วที่เขาบอกว่า Dynamic Stretching นี้เขาก็คือการ warm up ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นขั้นตอนที่ทำต่อกันต่อเนื่องกันหลังจากการที่เรา
อ๋อ
warm up เป็นการจ็อกกิ้งช้าๆ เริ่มค่อยๆ ขยับความเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ
อื
และหลังจากนั้นก็จะมีขั้นตอนของการ
ม
Dynamic Stretching ก็คือเป็นการยืดเหยียดแบบเคลื่อนไหวหรือว่ากระตุ้นการเพิ่มทั้งเรื่องขององศาของกล้ามเนื้อ
อืม ครับผม ครับ อืม
การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในขั้นตอนนี้ครับ ในเรื่องของขั้นตอนของการทำ Dynamic Stretching นะครับ เราจะทำหลังจากที่เรา warm up เสร็จแล้ว warm up ในเรื่องของการที่เรา jog ช้าๆมา แล้วก็เพิ่มความเร็วมาเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณ 10 นาที ท่าของ Dynamic Stretching เนี่ยเราจะทำตั้งแต่หัวลงมาคือเราจะเพิ่มเรื่องของแรงกระตุ้น หรือว่าเรื่องของข้อต่อแล้วก็เอ็นแล้วก็อุณหภูมิของร่างกายของกล้ามเนื้อ แล้วก็ heart rate ด้วยครับเราจะทำต่อเนื่องมีประมาณ 6-7 ท่าทำทั้งซ้ายและขวาครับ แล้วก็วิธีการทำแต่ละท่าเราจะทำต่อเนื่องในหนึ่งท่าจะนับประมาณ 10 ครั้งซ้ายขวาแล้วก็ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆครับจะใช้เวลาต่อเนื่องประมาณ 3-5 นาทีก็ถือว่าเป็นการจบของการทำ Dynamic Stretching ครับ
หลังจากการ Dynamic Stretching นะครับหรือว่าการ Warm Up ไปแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการวิ่งครับลักษณะในการวิ่งท่าทางที่เหมาะสมในการวิ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับให้การวิ่งของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งจะมีเคล็ดลับอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ผมพี่ต่ายครับวันนี้เนี่ยแม็กมีปัญหาเกี่ยวกับในการวิ่งครับพี่ต่ายคือว่าเวลาแม็กวิ่งเนี่ยแม็กจะรู้สึกว่าแม็กเจ็บต้นขาแล้วก็เจ็บเท้าเวลาวิ่งทั้งที่แม็กก็รู้สึกว่าแม็กวิ่งเหมือนคนอื่นเขาหรือว่าแม็กวิ่งไม่ถูกหลักหรือว่าไม่ถูกต้องยังไงในการเริ่มเนี่ยอยากจะให้พี่ต่ายช่วยสอนแล้วก็ช่วย train แม็กแล้วก็คุณผู้ชมที่ทางบ้านที่ดูอยู่หน่อยนะครับผม
ได้เลยครับก็ปกติครับคนส่วนมากคือที่มาวิ่งครับก็
ครับ
ปัญหาการบาดเจ็บส่วนมากก็จะมาจากเราเคลื่อนที่ไม่ถูกต้องเราใช้
อืม
เหมือนร่างกายของเราเหมือนการวางเท้าการแกว่งแขนตรงนี้มันไม่สัมพันธ์แล้วก็เหมือนผิดธรรมชาติที่สมควรที่เป็นเหมือนทางวิ่งที่ถูกต้องก็เลยเกิดอาการบาดเจ็บ
ครับ อาๆๆๆ อา ครับ อื
ต่างๆที่นักกีฬาส่วนมากมาประสบกันนะครับ
ม อ๋อแสดงว่าท่าทางการลงเท้าของแม็กอาจจะผิด
ครับผม
ในบางอย่างอ๋อโอเคครับคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันครับ ครับพี่ต่ายครับแล้วก็อยากจะแม็กอยากจะรู้ครับว่าประเภทของการวิ่งในแต่ละประเภทเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ปัจจุบันเนี่ยเขาวิ่งกันนะครับพี่ต่าย
ครับผมก็อย่างการวิ่งครับมันก็มีตั้งแต่ระยะสั้นหรือ
ครับ
sprinter แล้วก็เป็นระยะกลางแล้วขึ้นระยะไกลขึ้นมาครับ
อา ครับ ครับ
อย่างระยะสั้น sprint เนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันในลู่ประเภท 100 เมตร200
อืม
เมตรซึ่งเราเห็นในทีวีที่มีการแข่งขันกันนั้นแต่ว่าโดยที่ประชาชนส่วนใหญ่ที่ให้ความ
อื มครับผม อืม
สนใจเนี่ย
ครับ
ที่เรานิยมกันอยู่ก็คือเป็นการวิ่งระยะกลางกับระยะไกล
อาๆๆ
มีตั้งแต่5โลระยะ fun run 10K
อื มครับ
แล้วก็ half marathon 21K จน advance ถึงระยะ full marathon ครับ
อืม
และอีกประเภทการแข่งขันหนึ่งก็ที่ประชาชนให้ความสนใจตอนนี้ก็คือการวิ่ง
ครับ
trail
อา
ซึ่งประมาณนี้ก็
ที่ปัจจุบันนี้ที่สนใจกันอยู่
ใช่ครับแล้วมีให้เหมือนมีเป็นที่นิยมกันมากครับผมครับ
อืม ครับ อืมแล้วทักษะการวิ่งในแต่ละประเภทนะครับที่ถูกต้องเนี่ยมันเหมือนกันไหม
การวางเท้าการแกว่งแขนหรือว่า หรือ body ต่างๆเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างแต่ว่าอย่างเช่น
อื ม
ผมยกตัวอย่างเช่นการวิ่ง sprinter หรือว่าระยะสั้นเนี่ยการวางเท้า
Sprinter ครับ ครับ
speed ทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับที่เราวิ่งกันอยู่ครับส่วนของเราเองในการวิ่ง
อาๆๆครับ
half fun run หรือว่ามินิมาราธอนเนี่ยการท่าทางการวิ่งอาจจะคล้ายๆกันครับ
อา ครับ อืมครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเรียนรู้ทักษะในการวิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เบื้องต้นที่เราควรจะวิ่งแล้วก็ปฏิบัติกันปกติกันนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเรียนรู้กันครับ
ครับผมในเรื่องของท่าทางการวิ่งที่ถูกนะครับหลักๆ มันจะมีประมาณ 3 ส่วนครับที่เราจะต้องมาโฟกัสนะครับตั้งแต่ด้านบนครับก็คือช่วงของหัวไหล่ครับเราจะใช้การหมุนที่หัวไหล่ส่วนข้อศอกก็จะเป็นมุมไหนมุมนั้นครับเพราะว่าเวลาเราวิ่งครับมันเป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า คราวนี้ถ้าเราเหวี่ยงแขนเนี่ยถ้าเราเหวี่ยงออกซ้ายขวา มันไม่เคลื่อนที่ไปข้างหน้า มันก็อาจจะทำให้เราเปลืองแรง แล้วก็อาจจะมีปัญหาบาดเจ็บได้เพราะว่าเราเคลื่อนที่ผิดรูปครับส่วนที่รองลงมาข้างล่างก็คือช่วงสะโพกตรงนี้ก็จะมี form run แบบฝึกทักษะ drill พวกนี้จะทำให้ตรงนี้มันเกิดความเหมือน smooth แล้วก็แข็งแรงทำให้เราวิ่งได้อย่างไม่บาดเจ็บครับแล้วก็ใช้พลังงานน้อย อีกส่วนก็คือช่วงของหัวเข่าครับถ้าเราลงน้ำหนักเวลาเราวิ่งเราจะส่งน้ำหนักจากบนลงล่างคือสู่พื้นครับแต่ถ้าเราวิ่งผิดรูปหรือวิ่งย่ออย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้ส่วนใดส่วนหนึ่งใช้มากเกินไป หรือว่ารับน้ำหนักเกินไป จะทำให้ส่วนนั้นบาดเจ็บได้และสุดท้ายการวางเท้าครับการวางเท้าของการวิ่งระยะไกลมันก็คือใช้การวางเท้าแบบเต็มเท้าแล้วแตะแล้วไหลผ่านครับแต่ถ้าเราวางที่ปลายเท้าหรือว่าส้นเท้ามากจนเกินไป ส่วนที่รับน้ำหนักมาก ส่วนนั้นก็จะเกิดปัญหาแล้วก็บาดเจ็บได้ครับส่วนลำตัวเราก็เป็นลำตัวที่ตรงเวลาวิ่งเราไม่เอนหน้าหรือเอนหลัง เพราะว่าถ้าเราเอนหน้าหรือเอนหลังเนี่ยมันทำให้ความ smooth ของการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า มันทำให้ไม่สมดุลแล้วอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บข้างหลังหรืออะไรพวกนี้ได้ครับประมาณนี้ครับทั้งหมด
เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมกับการทำ Dynamic Stretching นะครับหรือว่าการ Warm up ไปแล้วนะครับแล้วก็ ลักษณะขั้นตอนท่าทางที่เหมาะสมในการวิ่งนะครับซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพที่ดีเนี่ยให้กับการวิ่งของคุณผู้ชมด้วยนะครับและหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้เคล็ดลับไปไม่มากก็น้อยเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะใส่แมสดูแลสุขภาพตัวเองนะครับดูแลร่างกายของตัวเองของคุณผู้ชมด้วยนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยสุขภาพถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับแล้วก็แม็กก็อยากจะฝากช่องทางต่างๆนะครับที่สามารถที่จะติดตามได้นะครับผ่าน3ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ